วันนี้มากินเลี้ยงปีใหม่นะคะ อ่า นี่ เออน้องบูมาน้องบีมาด้วย อ่า กิ่งค่ะ ทักทายหน่อย อ่า น้องปาเช่นะคะ อ่า กินเลี้ยงปีใหม่กันนะคะ <laughs> อ่าเอาฝั่งนี้นะคะ
ถ่ายคลิปพี่ถ่ายคลิป
แจ้งอร่อยไหม
ขอกังน้ำหน่อยค่ะ
อร่อยนะคะ ชอบอะไรพิเศษ
ไข่สักห้าร้อย
อ๋อ ชอบอันนี้นะคะ อาจจะมองไม่เห็น
อ๋อไม่เนี่ยนะเผื่อกูเดี๋ยวใส่ใครยินดูนะพี่ยืมไม้หน่อย
อืม แฟดมันแสบตา ไม่เป็นไรหรอก อร่อยไหมคะแป้ง
จ้ากอร่อยจ้าก
อ่าแป้งก็ยิ้ม
อะไรอร่อยไม่รู้
อ่า ตามด้วยอ้อมนะคะ อ้อมอิ่มไหม อร่อยเปล่า
อร่อยมากเลยค่ะวันนี้ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ ที่เป็นสปอนเซอร์ในการสนับสนุนครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ
ใจทุกเพลง เหมากินเปล่าเมื่อกี้เนี่ย เมาเมาไม่ใช่พี่
อ่ากิฟ กิฟอร่อยไหม
อร่อยค่ะ รอตลอด
ไปฝั่งนี้นะฝั่งนี้ อร่อยไหมคะสองสาว
อร่อยมาก
อร่อย
ขอเสียงหน่อย
อ่า ตอนนี้คุณหนูนะคะคุณหนู
นี่เปเป้งามเป็นพิเศษเลยอ่ะ
บริการไม่มาเหรอคะ
เปเป้งาม
บริการไม่มา อ่า ตามด้วย เฮ้ อ๋อคุณเฮกินใหญ่เลย
ก็อ้วนอ่ะค่ะ
อ้วน <laughs> ดูอาหารโต๊ะนี้นะ
หมดจานแล้วค่ะ หมดทุกจานเลย
อาจจะมองไม่เห็นค่ะ เห็นแต่หัวปลานะคะ
อยู่ในท้องเหหมดเลยค่ะ
<laughs> มามาเอากินยัง
เฮ้ยเธอไม่ต้องถ่ายหรอก
อ้าว อ้าวใหม่ใหม่มาทีหลัง
ถ่ายหายสาวอ่ะถ่ายไหมเนี่ย
แนนนะคะ แนน แนนกินอะไรยัง
มาถึง
เพิ่งมาถึง กับพี่เต้ยนะคะ พี่เต้ยกุ้งไม่มาเหรอคะ
ไม่มาค่ะ
ไม่มา
น้ำเปล่า
อ่า ตามด้วย manager เรานะคะ manager manager
น้ำเปล่าไม่ใส่น้ำแข็ง สอง เหล้าเปล่าไม่ใส่น้ำแข็ง น้ำเปล่าไม่ใส่น้ำแข็ง เหล้าสองแก้วโซดา
วันนี้ก็ยังสั่งเหมือนเดิมนะคะน้ำเปล่า
น้ำเปล่าไม่ใส่น้ำแข็ง
ไม่ใส่น้ำแข็งเหมือนเดิมจ้าค่ะ อ๋อ โต๊ะนี้มีแต่สาวสวยนะโต๊ะนี้ อ่า
เอาเหล้าไหมคะ เอาเหล้าไหมคะ
เด็ก น้องพรกินข้าวมายัง
ไม่จะกินไหม
กินให้เต็มที่เลยนี้ สาวสวยนี่ คนนี้คุณหนู สวยโดดเด้งเลยค่ะ วันนี้
สั่งแล้ว
เดี๋ยวพี่
สั่งแล้ว
ตามด้วยพี่การนะคะ นานๆทีจะมา
ถ่ายพี่หน่อยสิ
ไม่ไม่ชวนลูกๆมาด้วยเหรอคะ
ไม่ค่ะลูกพอแล้วค่ะ
พอแล้วใช่ไหม
ถ่ายให้เห็น
ตัวนี้ยังว่างเปล่ายังว่างเปล่า โหวันนี้โต๊ะยาวมาก อ่าถ่ายรูปกันนะคะ